ผมจะมีกล้วยไข่ไว้กิน ภายใน 6-8 เดือนนี้ ข้างหลังผมเนี่ยคือสวนทุเรียนผมนั่งอยู่กลางสวนนะครับเพิ่งปลูกทุเรียนไปเมื่อหน้าฝนนี่เอง ปลูกได้ประมาณสัก2 เดือนนะครับแล้วก็แซมด้วยชะอม ทีนี้อนาคตข้างหน้าที่คาดการณ์ไว้ก็คือจะประสบกับปัญหาภัยแล้ง นะครับจะขาดแคลนน้ำแต่เราก็มีวิธีที่จะบรรเทานะครับ ผมจะ บรรเทาอาการขาดน้ำพืชแล้งน้ำพืชขาดน้ำช่วยลดภาระการให้น้ำพืช นะครับด้วยการปลูกพืชให้ร่มลงไปปลูกพืชร่มปลูกพืชบังแดด ในสวนทุเรียนตรงนี้แหละครับ ทีนี้มาดูกันว่าผมจะใช้พืชอะไรในการปลูกเพื่อเป็นพืชบังแดดพืชที่ให้ความชุ่มชื้นกับดินกับต้นไม้หลักที่เราปลูกไว้นะครับไปกันเลยครับ และนี่ก็คือพืช ที่ผมตั้งใจจะเอาไปปลูกร่วมกับ ทุเรียน เพื่อใช้เป็นพืชกันแสง นี่ก็คือกล้วยไข่ครับ เหตุผลที่ผมเลือกกล้วยไข่เพราะว่า กล้วยไข่เนี่ยราคา ในการขายเนี่ยพอใช้ได้ครับ แล้วก็อายุสั้นประมาณสัก6-8 เดือนเราก็สามารถ เก็บเกี่ยวได้ อันนี้ก็ต้องเลือกหน่อกันหน่อยนะครับ แล้วก็ผมก็เริ่มลงมือถาง เอาต้นที่ ไม่สมบูรณ์ออกนะครับเอาหน่อที่ ไม่สมบูรณ์เนี่ยออก จะเลือกเอาเฉพาะหน่อที่ สมบูรณ์ ไม่มีหนอนชัย ก็ใช้เสียมไป แทง ออกจาก หัวเก่าของต้นกล้วยเดิมนะครับแล้วก็งัดออกมาง่ายๆครับ ได้มาแล้วครับ และก็นี่ก็คือ หน่อกล้วยที่ผมได้จาก ต้นเดิมของกล้วยไข่ต้นนี้นะครับผมได้มา10 หน่อก็เอามาแต่งรากแต่งหัวตัดรากให้มันสั้นๆก่อนส่วน ปลายก็ ตัด ใบออก เพื่อเวลาปลูกมันจะช่วยลดในการคายน้ำ ส่วนต้นเล็กๆก็ไม่ต้องตัดครับ อันนี้เอาไปปลูกได้หมดเลย แต่ก็ไม่ลืมที่จะเอาดินมาถมกบ หลุมที่ ผมเอาหน่อออกไป ไม่งั้นเดี๋ยวต้นเก่ามันก็จะล้ม พอได้หน่อกล้วยเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มลงมือปลูกครับ ผมก็ใช้วิธีการขุดหลุมง่ายๆนะครับ ความกว้างประมาณสัก 20-30 เซน ส่วนความลึกก็ ดูขนาดของหน่อกล้วยเป็นหลัก ก็ส่วนมากก็จะอยู่ตกอยู่ที่ประมาณสัก 30-50 เซนติเมตร วันนี้ก็ โชคดีหน่อย ดินยังชื้นยังเปียกอยู่ขุดง่ายหน่อย แต่ถ้าดินไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ผมแนะนำให้เราใช้ พวกหญ้าแห้งหรือปุ๋ยคอก ลองก้นหลุมสักหน่อยนะครับ เพื่อจะได้เป็น อาหาร สำหรับ หน่อกล้วยที่จะขึ้นใหม่ แต่ของผมนี่คงไม่เป็นไรครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ ค่อนข้างเป็นพื้นที่ที่ดินอุดมสมบูรณ์ หลังจาก ถมเสร็จผมก็ใช้เท้ากระทืบตรงบริเวณ โคนกล้วย เพื่อให้มันแน่นนะครับ มันจะได้ไม่โยกเยก ขุดง่ายๆครับ ไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องวิจาการเยอะแยะ ก็พยายามดูว่าหลุมกับหน่อกล้วยมันพอดีกันไหมก็แค่นั้น ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ สังเกตความลึกนะครับ ผมจะไม่ลึกเยอะ แล้วก็เอาดิน ถมกลับลงไปง่ายๆแบบนี้ครับ แล้วก็เอา ดินจากข้างๆมาถม แล้วก็ใช้เท้ากดลงไปนะครับ เหยียบเหยียบเหยียบให้มันแน่น แค่นี้เองครับ แล้วก็ สังเกตนะครับ เนี่ยตรงโคนของกล้วยที่ปลูกใหม่ ผมจะ เหยียบลงไปให้แน่น ส่วนระยะห่างผมจะปลูกกล้วย อยู่ที่2ต้น ต่อ ทุเรียนต้นต่อต้นนะครับต้นนู้นอยู่ตรงนู้น อันนี้หน่อกล้วยอีกหน่อหนึ่ง ต่อความห่างของทุเรียนจากต้นถึงต้นก็อยู่ที่7เมตร นะครับ ผมก็ลงไป2หน่อ จากข้างหน้าเนี่ยก็คือต้นทุเรียนนะครับระยะห่างจากทุเรียนถึงหน่อกล้วยประมาณ2 เมตรนะครับอย่าให้ชิดเยอะถ้าชิดเยอะเดี๋ยวทุเรียนจะมีปัญหาเรื่องการออกกิ่งออกก้าน เรียบร้อยครับ เป็นไงครับเทคนิคในการทำสวนของผม ผมใช้เทคนิคการทำสวนง่ายๆแต่มีคุณภาพ จะได้ผลไม่ได้ผลก็เพื่อนๆก็ลองทดลองทำกันดูนะครับแต่ที่แน่ๆคือ ผมจะมีกล้วยไข่ไว้กิน ภายใน 6-8 เดือนนี้นะครับและจะมีกล้วยไข่ไว้ขายสร้างรายได้กับตัวเองด้วย ท่านที่ ดูชมคลิปจนจบนะครับฝากช่วยกันกดแชร์กด Subscribe กดถูกใจหรือคอมเมนต์มาได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คอยดูว่าคลิปต่อไปผมจะมี กิจกรรมดีๆอะไรมาอวดพวกเรากันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมนะครับ โชคดีครับ